สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพิจิก และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาฝึกอ่านไพ่กันนะครับ ในหัวข้อ ตรวจเช็คคุณภาพของคนที่เข้ามาหาเรา คนที่เข้ามาหาคุณราศีพิจิกนะ ตัวตนเขาเป็นอย่างไร สิบเหรียญ ตัวตนเขาเป็นผู้มั่งคั่ง มีเงินเต็มตัวเลย มีเงินมีทองใส่ มีเงินเต็มกระเป๋าใส่ทองมาหาเรา สิบเหรียญเขาค่อนข้างมีเงินอะ เป็นเศรษฐีแล้วแหละ เข้ามาคุยกับเรา เข้ามาหาเรา ความคิดกำลังคิดอะไรอยู่ อ่า มาคุยเรื่องผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่าง มีเรื่องต้องคุยกัน เกี่ยวกับผลประโยชน์ คำพูด อยากพูดเรื่องอะไร อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่เหรอ มาซื้อบ้านหรือมาซื้อรถ หรือมาทำอะไร มาต่อรองมาคุยอะไรกับเรา เขาอยากได้อะไร โอเคแหละ เรารู้แล้วเขาอยากพูดเรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่เขาเก็บไว้ในใจ เจ็ดถ้วย โอเคนะ มาคุยเรื่องถึงโครงการ โครงการอะไรที่เขาต้องการนั่นแหละ อืม เขามีความต้องการอะไรอยู่ เดี๋ยวเขาจะมาคุยกับเราเรื่องนั้นนะ เรื่องความต้องการ ความตั้งใจ ตั้งใจจะทำอะไร คือมันเป็นความสุขส่วนตัวของเขาอะ เขาอาจจะมาซื้อ คุณอาจพิจิกนะ ราศีพิจิก คุณอาจจะขายที่ ขายบ้าน ขายรถ ขายทรัพย์สิน ขายแก้วแหวนเงินทอง แล้วเขาอาจจะเป็นผู้ซื้อก็ได้นะ เข้ามาหาคุณเพื่อจะมาซื้อ มาซื้อทรัพย์สินเหล่านั้นที่มีต่อคุณ เพราะว่าอัศวินถ้วยมันเป็นไพ่ของบอกว่า ความตั้งใจอะ ตั้งใจทำอะไรก็คือ เขาก็มาเพื่อความสุขส่วนตัว <laughs> ความสุขส่วนตัว เขามีความอยากได้ มีความต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ถึงเข้ามาคุยกับคุณ เรามาดูใบที่ห้ากัน การกระทำกำลังจะทำอะไรอยู่ กำลังจะทำอะไร ใบที่ห้า เขาอาจจะต่อรองบางสิ่งบางอย่าง มีการต่อรองนะ ชาริออต ต้องใช้ความกล้า กล้าที่อะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่ง ใบที่หก พยายาม เขาพยายามทำเรื่องใด อยากได้มาเป็นเจ้าของ แสดงว่าเขาต้องเข้ามาคุยมาเจรจามาต่อรอง เขาอยากได้เป็นเจ้าของ ใบที่เจ็ด ความมุ่งมั่น เขามุ่งมั่นเรื่องอะไร เขาจริงจังนะ อยากได้มาก ใบที่แปด เขามีสมาธิอยู่กับเรื่องใด สมาธิจดจ่อ อยู่กับ หนึ่งถ้วย ขอโอกาสนั้น หนึ่งถ้วย โอเคแหละ หนึ่งถ้วยถ้าแปลง่ายๆคือเรื่องของความรัก โอเค เขาอาจจะมาคุยกับคุณ เข้ามาจีบคุณ ราศีพิจิกนะ มันมันแบ่งได้สองเคส เคสแรกคือเข้ามาจีบคุณ เคสที่สอง <coughs> เขาเข้ามาซื้อของกับคุณ คำว่าเข้ามาซื้อของเนี่ยคือคุณอาจจะประกาศขายบ้านขายรถขายที่ ขายกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณประกาศขายแล้วเขาก็จะเข้ามา ตามประกาศนั่นแหละ แต่เขาอาจจะมีการต่อรอง พูดคุยเจรจา ประมาณนี้เรื่องราวก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เพื่อมาขอซื้อสินค้าจากคุณหรือ มาขอความรักจากคุณ อืมมันได้อยู่สองแบบได้อยู่สองกรณี มาหนึ่งมาขอความรัก สองมาขอซื้อของ แต่คำว่ามาขอซื้อของเนี่ย มันก็ฟังดูง่ายไปนิดหนึ่ง ถ้าคุณเป็นแม่ค้า ทุกคนก็เข้ามาซื้อของคุณนั่นแหละ ใช่ไหม มันจะฟังดูไม่สมเหตุสมผล ให้เราพิจารณาที่เจ็ดถ้วย ในกรณีที่คุณขายทรัพย์สินที่มันมีมูลค่า ไม่ใช่ขายของทั่วไป ขายบ้าน ขายรถ ขายที่เป็นสมบัติมรดก ขายที่ อย่างเงี้ย นี่แหละมันจะไม่ใช่ลูกค้าทั่วๆไป มันต้องเป็นลูกค้าพิเศษ special ใช่ไหม <coughs> ที่ไม่ได้หาซื้อตามตลาดนัดทั่วไปใช่ปะ อืม ของนั้นมันต้องมีมูลค่า มีราคา เป็นสมบัติเก่าเก็บ เป็นของที่คุณได้มาดั้งเดิม เป็นของที่คุณมีครอบครองอยู่ แล้วคุณไปประกาศขาย แล้วเขาก็ติดต่อเข้ามาซื้อ นี่แหละ ถามว่าราศีพิจิก ถ้าคุณจะขายที่ขายได้ไหมขายได้ ขายสร้อยเพชร ขายกระเป๋าแบรนด์เนม ของที่มีมูลค่ามากๆ ขายได้ ขายบ้าน ขายคอนโด ขายได้ แต่เขาจะต่อราคาหน่อยนะ ต่อเก่งนิดนึงนะ คุณอาจจะต้องลดราคาให้เขานะ แค่นั้นเอง แต่คุณไม่ต้องห่วงว่า ว่าเขาจะไม่ซื้อของของคุณ เขาอยากได้มาก มันมีไพ่ของความจริงจัง แล้วก็อยากได้ของของคุณด้วย แต่ความรักผมยังไม่ค่อยมองเป็นความรักเท่าไหร่ แค่มาจีบเฉยๆ แต่ มันก็เป็นสไตล์ของคนมีเงิน แค่นั้นเอง อยากได้ตัวคุณมาครอบครอง ประมาณนี้นะ อยากได้ตัวคุณมาครอบครอง แต่ถ้ามองมองในแง่ของธุรกิจเรื่องของการค้าขายทั่วไปเรื่องของ การติดต่อ เนี่ยแหละมันก็จะเป็นแนวแนวนี้แหละ นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าขายที่ประกาศคุณทำอะไรไว้ขายได้แน่นอนถ้าพยากรณ์ในเรื่องขายที่ขายสมบัติขายอะไรเงี้ยขายได้แน่นอน โอเคนะครับประมาณนี้คร่าวๆราศีพิจิก อ่าถือว่าสมหวังแล้วกันถือว่าสมหวังประสบความสำเร็จถ้าคุณอยากจะขายที่เพื่อเอาเงินมาหมุนอยากจะขายของที่คุณไม่ใช้แล้วอยากจะขายบ้านขายคอนโดขายของส่วนเกินหรือจะขายสมบัติพัสถานอะไรทำได้หมดนะครับในช่วงนี้นะ โอเคจบแล้วนะครับชาวราศีพิจิกนะใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับหรือผมทำคลิปสอนได้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ